เยสาเปตวายังบุคคลให้แสวงหาแล้วสุตวาฟังแล้ว เตสังทารกานังชาตภาวังซึ่งความที่แห่งเด็กทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้เกิดแล้ว ผู้กำลังยังบุคคลทาเปสีให้แล้วทนังซึ่งทรัพย์โพสาวนิกังอันเป็นค่าแห่งการเลี้ยงดูเตสังทารกานังแก่เด็กทั้งหลายเหล่านั้นจิตเนนะด้วยความคิดว่า เอเตทารกาอันว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นสหายกาเป็นสหายปุตสะของบุตรมะมะของเราภวิสันติจักเป็นอิติดังนี้ เตทารกาอันว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพปิแม้ทั้งปวง สหายกาเป็นเพื่อน สหปังสุกีลกาผู้เล่นซึ่งฝุ่นพร้อมกันหุตวาเป็นวยปัตตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวัยอนุปุเพนะตามลำดับอเหสุงได้เปลี่ยนแล้ว